การลงมือปฏิบัติเท่านั้นที่จะเห็นธรรม พูดไม่สำเร็จ คิดก็ไม่มีทางสำเร็จ เมื่อได้ตั้งใจบวช ตั้งใจรักษาศีลแล้ว ก็ให้ทำให้ประพฤติ สมดังที่ตั้งใจไว้ ไม่ใช่ทำทำไปเพื่อลวงโลก หากทำอย่างนั้นมันจะเป็นโทษเป็นภัยต่อตัวเอง มันเสียเวลา มันใช้การไม่ได้ บอกใครๆว่าเราบวชก็ให้เป็นนักบวชที่ดี บอกใครๆว่าเราเป็นผู้มีศีล รักษาศีล จะห้าข้อ แปดข้อ สิบข้อ หรือสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ก็ขอให้เรารักษาให้มันสมบูรณ์ เป็นศีลบริสุทธิ์ ทำได้อย่างนี้มันก็สุดดีแล้ว